You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes. Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized. You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you.
อันนี้ของน้องหรือเปล่าครับ
อ๋ อค่ะใช่ค่ะ
'Cause you lit the match that ignites the flame. I'm the TNT, but you're the spark to blame.
แก มีเรื่องด่วน
มีอะไรว่ามาเลยพร้อมเผือก
เมื่อกี้ระหว่างเดินไปเรียนอ่ะฉันเจอพี่เกน
พี่เก้นที่แกแอบส่องมาตั้งนานอ่ะนะ
เออคนนั้นแหละที่ฉันเคยบอกว่าเป็นไอ้เต้าคนน่ารักทำใจฉันเหลวเป๋ว
จ้าจ้าดูแล้วจ้าเจอแล้วไงต่ออะ
เฮ้ยฉันนะหล่นมากไม่รู้จะทำไงเลยในใจนะก็แอบคิดว่าหรือจะแกล้งไปสะดุดตรงหน้าเขาแต่ว่าเขาอะเดินเดินเลยไปแล้วว่าสิ
เอานกเฉย
เออยังไม่จบ โชคดีมากเลยที่มีพวงกุญแจอยู่ฉันก็เลยโยนไปเลยจ้า
เลิศมากเพื่อนฉันไม่ผิดหวังเลยจริงๆแล้วไงต่อแล้วไงต่อว่ามาเร็ว
ด้วยความแม่นขั้นสุดของฉันอะนะมันก็ตกตรงหน้าเขาเป๊ะๆเลยเว้ยพี่เกนน่ะก็ก้มลงไปเก็บถ้าตอนเก็บนะอย่างหล่ออะ
อาฮะอาฮะ moment มันต้องมาแล้วไหม
เออเขาอะเดินมาแล้วก็ถามว่าของน้องหรือเปล่าครับอื้อหือฉันน่ะเขินไม่ไหวเอาผมทัดหูไปหนึ่งแต่ก็แอบได้กลิ่นแปลก
ฮะกลิ่นอะไรอ่ะพี่เขาลืมอาบน้ำมาเหรอ
ๆเออตอนแรกนี่ก็ไม่แน่ใจก็เลยชวนเขาคุยต่ออีกนิดนึงคราวนี้แหละชัดเลย
ชัดชาดาดัด
<laughs> ชัดๆมั้งแหม
โอเอขอโทษขอโทษแล้วสรุปกลิ่นอะไรอ่ะ
กลิ่นปากอะแก <laughs>
อมกน่ารักขนาดไหนอะถ้าปากเหม็นก็ไม่โอเคไหมแกแกถอนตัวตอนนี้ยังทันนะ
โอ้ยความรักฉันไม่ตื้นเขินขนาดนั้นแกปากเหม็นนะแก้ได้แต่พี่เก้นน่ะมีคนเดียวบนโลกนะเว้ยใครก็แทนไม่ได้แล้ว
โอ้โหแกเป็นหนักเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยแต่แบบฉันอ่ะไม่รู้จะช่วยพี่เขายังไงดีแกรู้ป่าวว่ามันแก้ไงได้บ้างอ่ะ
อาอาเอาเถอะถ้าแกชอบเขาขนาดนั้นอะเดี๋ยวฉันเรียกเพื่อนฉันที่เรียนทันตะมาช่วยแกละกัน
หุยแกน่ารักที่สุดเลยฉันรักแกนะจุ๊บจุ๊บ
นี่ไงเพื่อนฉันชื่อโบเรื่องช่องปากอะต้องให้คนนี้เลย
หวัดดี เม ได้ข่าวว่าอยากรู้เรื่องกลิ่นปากใช่มั้ย มา เดี๋ยวเราอธิบายให้ฟังเอง
ใช่ใช่ขอบคุณมากเลยนะโบ
ปากเหม็น คือ ภาวะที่ลมปากและลมหายใจเกิดมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ ซึ่งภาวะมีกลิ่นปากนี้พบได้ในทุกอายุ ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้สูงอายุ วิธีการทดสอบกลิ่นปากด้วยตนเอง เอามือปิดปากและจมูก เป่าลมแรงๆออกจากปากและดม ซึ่งบางคนก็สามารถบอกได้ว่ามีกลิ่นปากหรือไม่ หรือใช้วิธีถามคนรอบข้าง หากรู้ว่ามีกลิ่นปาก ต้องหาสาเหตุให้ได้ว่าเกิดจากอะไร เพื่อแก้ไขให้ถูกต้อง และควรไปพบทันตแพทย์เพื่อรับการตรวจสุขภาพช่องปาก นอกจากนี้ เราสามารถดูแลรักษาไม่ให้เกิดกลิ่นในช่องปากได้ง่ายๆ ด้วยการดูแลช่องปากให้สะอาดอยู่เสมอ และที่สำคัญต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ เพื่อป้องกันอาการปากแห้ง สาเหตุของอาการปากเหม็น สาเหตุจากภายในช่องปาก 1. แผลในช่องปาก โดยเฉพาะแผลของเนื้องอกต่างๆในช่องปากจะส่งกลิ่นรุนแรงมาก เพราะแผลเนื้องอกนี้จะมีหนองและของเสียต่างๆมาสะสมเป็นจำนวนมาก 2. ฟันผุ กลิ่นเหม็นจากปากเกิดจากแบคทีเรีย เมื่อมีการย่อยสลายเศษอาหารที่ตกค้างอยู่ตามส่วนต่างๆของช่องปาก ทำให้เกิดการเน่าเสียของเศษอาหาร ส่งผลให้เกิดกลิ่นเหม็น 3. เป็นโรคปริทันต์ เหงือกอักเสบ 4. ใส่ฟันปลอม เครื่องมือต่างๆ 5. น้ำลายบูด เกิดจากไม่ค่อยพูด การนอนหลับกลางคืน เครียด ดื่มน้ำน้อย 6. ลิ้น ดังนั้นเราควรแปรงลิ้น หรือใช้ที่ขูดลิ้นด้วย สาเหตุจากภายนอกช่องปาก 1. สูบบุหรี่ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดกลิ่นไม่พึงประสงค์ และเกิดคราบที่ฟันได้ 2. การรับประทานอาหารและเครื่องดื่มที่มีกลิ่นแรง เช่น หัวหอม เครื่องเทศ สะตอ กระเทียม เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรคที่ก่อให้เกิดกลิ่นปาก โรคในระบบทางเดินหายใจส่วนบน ได้แก่ ไซนัสอักเสบ ทอนซิลอักเสบ มะเร็งโพรงกระดูก โรคในระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง ได้แก่ โรคเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร โรคปอดเรื้อรัง วัณโรคปอด มะเร็งปอด และโรคของระบบขับถ่าย
เข้าใจมากขึ้นเยอะเลยขอบคุณมากๆเลยนะโบแล้วอย่างนี้มันมีวิธีแก้ไหมอะ
โอ๊ะ เรายังเรียนไม่ถึงเรื่องนั้นอะ เพื่อนเราอีกคนน่าจะเรียนแล้ว เดี๋ยวเราชวนเพื่อนเราเข้ามาได้ไหม
ได้ได้ thank you มากเลย
เฮ้อ ทำไมโบไม่ยอมเรียนให้ทันตามตารางนะ มามา เดี๋ยวเทพแพ็คคนนี้อธิบายให้แทนเองก็ได้
ขอบคุณนะแพ็ค
ต่อมานะครับ จะเป็นวิธีการแก้ไขและป้องกันอาการของปากเหม็น ขั้นตอนที่ 1 เราต้องแปรงฟันอย่างน้อยวันละ 2 ครั้ง โดยควรใช้วิธีที่ชื่อว่า Modified Bass Technique การแปรงโดยใช้วิธี Modified Bass Technique สามารถทำได้ดังนี้ 1. วางแปรงด้านชิดลิ้นของฟันกราม ด้านข้างของขนแปรงจะแนบบริเวณเหงือก ปลายขนแปรงอยู่เหนือขอบเหงือกเล็กน้อย จากนั้นเอียงแปรงทางมุม 45 องศา แล้วออกแรงกดเบาๆ ขยับขนแปรงไปมา 4-5 ครั้ง สำหรับฟันล่างเราจะใช้วิธีการปัดขึ้น ส่วนสำหรับฟันบนเราจะใช้วิธีการปัดลงครับ ขั้นตอนที่ 2 วางแปรงด้านบดเคี้ยว โดยนำปลายขนแปรงสัมผัสกับด้านบดเคี้ยว ถูเข้าถูออกอย่างเบาๆ คว่ำแปรงลงสำหรับฟันล่าง และหงายแปรงขึ้นสำหรับฟันบน ขั้นตอนที่ 3 การวางแปรงด้านหน้าด้านใน สำหรับฟันล่างเราควรคว่ำแปรงลง วางขนแปรงบริเวณขอบเหงือก จากนั้นปัดจากขอบเหงือกขึ้นมาขนานกับตัวฟัน ส่วนฟันบนเราควรหงายแปรงขึ้นและทำเช่นเดียวกันกับฟันล่างครับ ขั้นตอนที่ 4 วางแปรงด้านหน้าด้านนอก โดยสอดแปรงระหว่างริมฝีปากและฟัน ออกแรงกดเบาๆ ขยับขนแปรงไปมา 4-5 ครั้ง แล้วปัดขึ้นสำหรับฟันล่าง และปัดลงสำหรับฟันบน การแปรงฟันถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่ต้องทำในตอนเช้าและก่อนนอน เมื่อเราแปรงฟันอย่างถูกวิธีแล้วจะช่วยลดการสะสมของคราบเชื้อแบคทีเรียได้ โดยจะทำให้สุขภาพเหงือกของเราดีขึ้น สุขภาพฟันก็ดีขึ้นเช่นกัน ทำให้อาการเหงือกอักเสบ เหงือกร่น หรืออาการกลิ่นปากหายไปได้ครับ และที่สำคัญคืออย่าลืมแปรงลิ้นทุกครั้งที่แปรงฟันด้วยนะครับ ขั้นตอนที่ 2 ใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำทุกวัน เศษอาหารที่ติดตามซอกฟันนั้นสามารถทำให้เกิดกลิ่นปากได้ โดยไหมขัดฟันจะช่วยนำเศษอาหารที่ติดอยู่ตามซอกฟัน ที่การแปรงเนี่ยมันไม่สามารถเข้าถึงได้ ทันตแพทย์จึงแนะนำให้ใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำทุกวันครับ 3. ควรเปลี่ยนแปรงสีฟันทุกๆ 3 เดือน การใช้แปรงสีฟันด้ามเดิมโดยที่ไม่ยอมเปลี่ยนแปรงเลยนั้น นอกจากจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อแบคทีเรียแล้ว หัวแปรงที่บางจากอายุการใช้งานนั้นทำให้การแปรงกระทบกระเทือนเหงือกโดยตรงได้ เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เหงือกร่นด้วย 4. เราควรดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ 7-8 แก้ว การที่เราดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสม จะช่วยให้ร่างกายของเราทำงานไปอย่างปกติ ถ้าวันไหนที่คุณดื่มน้ำน้อย อาจทำให้ช่องปากแห้ง ส่งผลให้แบคทีเรียเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วได้ ส่งผลให้กลิ่นปากเนี่ยรุนแรงกว่าเดิม 5. บ้วนปากด้วยน้ำเกลือ เนื่องจากน้ำเกลือมีคุณสมบัติช่วยในการรักษาแผลในช่องปาก ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ทำให้ปากสะอาดเหมาะสำหรับการทำความสะอาดฟันอย่างรวดเร็ว หรือล้างแผลในปากได้ครับ โดยสรุปแล้วเราควรหมั่นดูแลความสะอาดในช่องปากควบคู่กับการรับประทานน้ำอาหารผักผลไม้ให้เพียงพอต่อร่างกาย อย่างไรก็ดี ถ้าใช้วิธีเหล่านี้แล้วยังไม่ได้ผล คุณควรไปพบทันตแพทย์ผู้เชี่ยวชาญดีกว่านะครับ เพราะถ้าปัญหาเรื่องกลิ่นปากยังอยู่ หลังจากที่ได้ทำตามคำแนะนำไปแล้วนั้น ก็เป็นไปได้ว่าสาเหตุของกลิ่นปากอาจจะเกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารหรือลำไส้ได้ครับ
รู้หรือไม่ น้ำยาบ้วนปากไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีที่สุดที่สามารถระงับกลิ่นปากได้ เนื่องจากน้ำยาบ้วนปากสามารถระงับกลิ่นปากได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนประกอบของน้ำยาฆ่าเชื้อจะสามารถลดจำนวนแบคทีเรียในช่องปากได้ และส่วนประกอบหลักของน้ำยาบ้วนปากคือสารแต่งกลิ่นจะช่วยทำให้ลมหายใจสดชื่น ข้อควรระวังของการใช้น้ำยาบ้วนปากคือ ไม่ควรใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีส่วนผสมของยาฆ่าเชื้อแบคทีเรียนานเกิน 2-3 เดือน เนื่องจากจะทำลายเชื้อแบคทีเรียที่ดีที่อยู่ในช่องปาก และทำให้สภาพแวดล้อมในช่องปากเปลี่ยนไป จนเหมาะสมกับการเจริญเติบโตของเชื้อรา ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับการรักษากลิ่นปากคือ การค้นหาสาเหตุและกำจัดสาเหตุที่เกิดขึ้น และต้องไม่ละเลยการแปรงฟันที่สม่ำเสมอและถูกต้องค่ะ
แปรงฟันหรือยัง ระวังปากเหม็น แปรงเช้าแปรงเย็น ฟันกระเด็นไม่เป็นไร อยากรู้วิธีแปรงฟันที่ถูกต้อง ทักมานะ 080593XXXX